สวัสดีค่ะ พบกับแม่ออน Family ค่ะ คลิปนี้พ่อมิกและแม่เบ๊นก็มีอีกหนึ่งเมนูที่จะมาช่วยลดความร้อน และรับรองว่าถ้าใครได้กินก็ต้องชอบมากๆเลยค่ะ จะเป็นเมนูอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
อยู่ดีๆเบนซ์อยากกินวุ้นมะพร้าว ใช่ลูกน้องปางอยู่ดีๆ
ปามากินด้วยกันเร็ว
เบนซ์อยากกินวุ้นมะพร้าวมากก็เลยหาจะสั่งที่ไหนดีนึกขึ้นได้เฮ้ยพญาบานาน่าเนี่ยวุ้นมะพร้าวอร่อยเราเลยสั่งมากิน นี่ดูอ่ะ
วุ้นมะพร้าวเขาอ่ะ
ไม่พูดอะไรเลย ไม่พูดอะไรเลยทั้งสิ้น
ไม่แต่ปกติอ่ะคนอื่นอ่ะวุ้นมะพร้าวเขาคือวุ้นมะพร้าวใช่ป่ะแต่เนี้ยเขาใส่ลูกตาลมาด้วยจ้ะ
ใช่
เท่ากับว่าเราได้กินทั้งวุ้นมะพร้าวแล้วก็ลูกตาลดูดิอันเนี้ยคือลูกตาลเห็นไหมเนี่ย
จะเป็นป้อนดัด
โดนขโมยช้อนแล้วเรียบร้อย
เนื้อลูกตาล
ดาดีหนูป้อน
อืมอืมอร่อย
อ๋อโอเคหนูป้อนพ่ออะ ป้อนพ่อ
ดาดีกิน
พ่อ
ฮะ
มันดีมาก
เดี๋ยวพ่อขอชิมก่อนนะลูกพ่อ
แล้วหนูป้อนดาดี
เดี๋ยวสิพ่อขอชิมก่อนลูก
อืม
โอ้ยหนูกินคำใหญ่
มีลูกตาลเต็มเลยอ่ะ
โอ้ยนี่ไงนี่ไงเห็นไหมมีทั้งลูกตาลมีทั้งมะพร้าวเห็นเปล่า
เออ เอาป่ะลูก
โอ้ยปิมอ้ำ กัดตรงนี้กัดตรงนี้
เอามะพร้าวอ่ะ
อ้าว
อ่ะมะพร้าวอ่ะ ไม่เอาโอเค ปลาไหมคะ
คือมันปางชิมไหมลูกมา
ปลามา
มาพี่ช่วย
นึก
เอาไปกินดิ
ชิมชิม
อันนี้น้องฟังกินได้
อร่อยไหม
ไม่เข้าปากไม่เข้าปาก
มันมีทั้งตัวนี่ลูกตาล ตัวมะพร้าว
อูอร่อยมันไม่หวานมากอ่ะ
แล้วก็เอาช้อนพี่ปิมไปเลย
มันไม่หวานมากแล้วก็วุ้นมันไม่แบบ
กินเลยกินเลย
คือ
ไม่แข็งโป๊กอ่ะ
เขาลวกลูกตาลมาดี
พอ
มะพร้าวก็นุ่ม
ไปเลย
อืม
ยังกรุบกรุบอยู่แต่ว่าที่สำคัญคือมันไม่หวาน
เนี่ย
เออ
มันคือได้รสชาติของตัวลูกตาลกับ มะพร้าวอย่างเต็มที่โดยที่ไม่ได้ปรุงแต่ง
อุ้ยอร่อย อืม
ใช่ลูกพ่อได้กลิ่นเหมือนกันเนี่ย แน่น แต่ไม่เป็นไรเอ้ยไม่ต้องเปิดจะกินก่อน ไม่ต้องเปิดของพญาบานาน่านะถ้าใครอยากกินไปสั่งเลยอร่อยมาก
เรียกว่าเป็นวุ้นมะพร้าวที่น่าทานมากๆเลยค่ะ เพราะว่าใส่ลูกตาลข้างในด้วย เห็นพ่อมิกกับแม่เบ้นรีวิวแล้ว รู้สึกอยากทานขึ้นมาทันทีเลยค่ะ และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ